ปฏิกิริยาของทหารนะครับ โดยผู้บัญชาการทหารบกยืนยันระหว่างการประชุม ผู้บังคับบัญชากำลังพล ยังไม่ใช้กฎอัยการศึกในการแก้ไขสถานการณ์ เพราะกฎหมายปกติก็ยังสามารถที่จะบังคับใช้ได้ ขณะที่รองโฆษกกองทัพบกย้ำเหตุผลที่ผู้บัญชาการทหารบกออกแถลงการเจ็ดข้อ เพราะว่าทหารมีความห่วงใยไม่อยากให้มีเหตุการณ์ความรุนแรงเกิดขึ้น พันเอกวินไทยสุวารีรองโฆษกกองทัพบกย้ำเหตุผลที่ผู้บัญชาการทหารบกต้องออกแถลงการเจ็ดข้อนะครับ โดยกองทัพบกมีความห่วงใยต่อสถานการณ์ในปัจจุบัน จึงอยากให้ทุกฝ่ายเคลื่อนไหวด้วยความสงบสันติ ไม่สร้างเงื่อนไขเพิ่มเติม โดยเฉพาะการใช้ความรุนแรงไม่ควรกล่าวให้ร้ายเจ้าหน้าที่ เพราะกฎหมายปัจจุบันยังมีผลบังคับใช้อยู่สำหรับกลุ่มผู้ที่ทำหน้าที่รักษาความปลอดภัยของทุกฝ่ายหรือกาดควรระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการกระทำใดๆที่อาจส่งผลกระทบต่อความรู้สึกของสังคม โดยเฉพาะบางกรณีอาจมีผลกระทบทางด้านกฎหมาย จึงขอให้เข้าใจว่าเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายพยายามประคับประคองสถานการณ์ ทหารจะพยายามปฏิบัติหน้าที่ดูแลประชาชนให้มีความปลอดภัยอย่างดีที่สุด มีรายงานนะครับว่าพลเอกประยุทธ์ได้อธิบายให้ผู้บังคับบัญชาหน่วยต่างๆได้รับทราบถึงเหตุผล เจ็ด ข้อ ในระหว่างการเป็นประธานประชุมติดตามสถานการณ์ประจำวันของศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบก และให้กำลังพลได้ยึดถือในการปฏิบัติ และไม่เข้าไปเกี่ยวข้องกับฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด เพื่อเป็นการป้องปรามและป้องกันผู้ก่อเหตุความรุนแรง พร้อมเน้นย้ำให้ทหารปฏิบัติตามหน้าที่รับผิดชอบ โดยไม่เลือกปฏิบัติสำหรับการประกาศใช้กฎอัยการศึกถือว่าเป็นขั้นสุดท้าย เพราะสถานการณ์ขณะนี้กฎหมายปกติยังสามารถควบคุมสถานการณ์ได้